ต่อนะคะสัทธามาตาข้ารักษามาเสลกาจารยศรีโนท่านยังอาคาปชุจโนโยติสังภิกษุติเสรษฐีเศรษากายาสเพนนัตตะวันนี่โนยที่มันโตชืติมันโตมันน้ำมันโตยศสิลโนมันทั้งมันนาพิกมัพิโกนังสมิเตงว่านางเกมียิยาตุสิจายามาจัดยศศิลโนรัมพิตะการามเสโตโตตินามาจะอารสวานิมานาติโนอาคุอะทาคุปนติมิตาทเสตเอสัทธากายาสเพนนัตตะวันนี่โน อีที่มันโตชุดตีมันโตวันนั้นมันโตเยอะสดใสน้องว่าทับอันนาพี่กมลพี่คุณนางสมิตตึงบ้านางสะเทเทเทวะตถิกายาสะเทนนาตตวันนิโนนามันุ่ยานะอาการจุงเยชันเยสาทิสาสหา ปาวุทธชาติมาคิวรังโอคาตินนมานาสวังทัาเขมโมฆาตรงนาคังจันทวอาสิตาติตังสุภาพมาปรมัตโตจาุปุตตาอิทิมาโตสหสนังมารโรติโสจาโสปภาเขาสมิถึงมนังสหัสพรามโรกานังมหาพรามภิติทัตติอุปปันโนชุติมโตพิจุมากายะสสิโสท่าเซทไหอิสระอาคูบเจกะสวัตติโนเตสัญจะแมชโตอาคาหาติโตปริวาริโต เจจัสสะเพียรพิการเตชินเจเทเวสพรมเกวรมริชนาพิการมีปัญสาการหาการหาสารมันที่ยังเอถากการหาถันธทาราเคนพันถุพันธมาถุโวสมัญตาปาริวาเรธรรมาวมุนจิตาโกจินังอิติธรรมหาเซโนกันหาเซนังเภสยีปานินาตั้รมา ฮาจะสรังกาตวานะเพรบวางยะถาปะวุสเกเมโถธนยันโตสวิชโกะจัดทาโสปัจจุทาวาติสังกุโตอัสยังวเสตัญจารสพังอภิเนยวาวะกิตวานะจะกุมาอะโตอัมันติยิสัทธาสาวกเยสารนรัเตมะระเสนาภิกันตาเตวิชานะตะภิกขะวเตจะ ตจะอาตมาผกงรืงสุตวะพุทธศาสนางวีตระเคหิปกามุงเนสังโรมบินชยองสเพวิชจังสังขามาพยาตีตายุสสิโนโมรันติสหพูเตหิสาวกเตชเนสุภาตตีบทที่หกค่ะทำไมจากกปวัฒนสูตร เอวาเมสุตังใกังสรมยังพุทโวาภารณสียังอรตีสิปตเธเนวิขทะเยตตะคุพุทโวามันจะบวิเคราะห์พิคุอันเตสีเทวุเมพิขเวนตาปะปัสชิเตนะนะเสวิตตพายโยจะยังกมเมสุกัมมะสุขานิการนิโยโกยินโงกมัวปุถุชนิกรนัติโยนัตตาสนิโตโยจะยังอัตตากิรธานโยโค ทุกโคอนาริโยอานัตถสันหิตตเอเตเจพิโคเวอุพวันเตอนุปาคขมามาชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะภิกมุทธาจักขุกรณียะยกรณีอุปสมัยยะพิญญาสัมโพธายะนิพานยะสังวัตติการมะจัสสาพิโคเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะภิกมุทธาจักขุกรณียะยกรณีอุปสมัยยะพิญญาสัมโพธายะนิพานยะสังวัตติอายะเมวอริโยตรังคีโกมะโคเสยยาทิสังสมมาทิฏฐิสมมาสังกปอ ส ah, nah, ัมมาวาจาสัมมาคำมันตสัมมาชีวะสัมมาวิมุตสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสัพพิโกเวมัชฌิมาปฏิปทาดะทะขตีนัปิสัมพุทธาจากขุกรุณิยาญาขุกรณิอุปสัมายะาปัญญาสัมโพธยะนิพพานยะสัมมทาติอิทางโคตมัทพิโกเวทุกขังอริยะสัจจังชาติปิทุกขัสลาปิทุกขามันระนามปิทุกขังโสกรุปริเทวะทุกขะโทมานัสุ ปายาสาปิทุกขาปิเยหิสมประโยชน์โคทุโคปิเยหิวิปโยชน์โคตุโคยมปิชังนะราภาติตัมปิทุกขัสกขสง,ส,ขงสังขิตเตนะปันจุปาทาทักขันธาทุกขาอีทางครบอนะพิกเวทุกขสมุทโยทิ่ทสัจจังยายนตัญหาโอนอ พรวิกานันทิราค้าสหคตาตตระตตราพินันทินิสยทิสังกัมตัทหาภควัตหาวิภควัตหาอิทังโคปนภิควเวรุขานิโรธอเดียสจังโยตัสายวตัตหายาอเสสาวิราคานิโรโทจาโคปฏินิสันคโคมุตินานาฤโยอิทังโคปนภิควเวทุกขานิโรธกามินิปฏิปทาริยสัจจังอายเมวะฤโยทังคิโกมะโคสยทิสังสมะทิสิสมาสังโฆสัมะวะจสัมมากัมมันโตสมะหิจิปุสมมาวายามสมะสถิตสมะสัมมา ठीक อีทางทุค้างอริยสัจจังติเพิกเวูแพนนุสุเตสุตเมสุจักุงอุทปาทิยานอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโรอุทปาทิตังโคอันนี้ทางทุค้างอริยสัจจังปริญญาตัติเมพิกเวูแพนันุสุเตสุตเมสุจักุงอุทปาทิยานอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรกอุทปาทิตังโคปันทางทุค้างอริยสัจจังปิญญาตันติเมพิกเวผุแพนันุสุเตสุตเมสุ ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจั์นติเมวิกเวเบุเพรนั้นสุเตสุธรรมเมสุจะคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาทุปาทิวิชาทุปาทิอาโรโกทุปาทิตังโคปฏิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังกาตะปันติเมพิกเวเบุเพรนั้นสุเตสุธรรมเมสุจะคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาทุปาทิวิชาทุปาทิอาโรโกทุปาทิตังโคปฏิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังกหินัจนติเม พีกเวผุเพนนสุเตสุทเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโกอุทปาทิอีทางทุกขขาทโโรักันิเมพิกเวผุ้เพนนนุสุเตสุดทเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโกปาทิทางโคปฏิทางทุกขัขาที่โลโถดจรักสักิเจนักติ์ชิกาตุเพันสิเมพี่กุวทปาธิยานั่นนุ่งปุทำเุักคอุทปา

พระาทิอาโรโกทัาที่ทางโคปณิทางทุกขันิโรทันม่มีปฏิปทาทริยาัจจังพระิตันติเมวิกุภูเพนอนุสุเตยุตามสุจารุงาทิยานังอุทปาทิวัญญาพร้ปาทิมิชาพุะาทิอาโรโกทุพปาที่ ยาวิกิวันจะเมพิกเบวเมสุจตุสุอริยสเจสุเอวันติบริวัตังตระวาตัสสะกการังยะทักภูตังยานาทัสนังนะสุวิสุทังอหุสีเมหตาวะหังพิกเวสัเทวะเกโรเกสะมารรเกสะพระมัเกสะสามะนะพาเมนิยาปชาเจสัตเทาวะนุสัยานุตตรังสัมมาสัมโพดิขวิสุมุตวันัญญาสิงห์โตจักข้เมพิกเวเมสุจตุสุอริยะสเจสุเอวันติบริวัตังตระวาตัสสะกการังยะทักภูตังยานาทัสนังสุวิสุทังอหุสีอาธาหังพิกเวสัเทวะ

ปูนาพวติอิทิมาวจาภะควาอัตมนาปัญจวัคคียาปิคูภะควาโตภาสจังภินานทุงอีมาสมินจัปานเวยยากรานาสมินพันญะมาเนยสะมโตโกทัญะสวิรชังวีตัมมารังธรรมะจักคุงอุดท่าปาที่ยังกินจีสามุน ถ้าญาธรรมังสัมันตังนิโรธธรรมันตีปอกวติเตจะพระกัวัตาธรรมะจะแกวุปุมาเทวาสัตมนุสสาวสุงในตัมพระกัวัตตาปารานสียังอิสุปตนิมิขเทเยนตุรงธรรมะจะกังปอกวติตังปับวติยังสัมเนนนววาพัมมะเนนนววาเทเวนวามารีนววาพะมุนนววาเกณฑ์นาิวโรกัจจมิณิภูมานังเทวานังสัตังสุตวะจตุมหาราชิกาเทวาสัตมนุสสาวสุงจตุมหาราชิกานงเทวานังสัตังสุตวะแต่ว่ติงสัตเทวาสัตมนุสสาวิสุงตงาว่าต สัทธมโนสศเวสุงเามาเทวานังสัทังสุตโตวะตุสิตาเทวะสัทธมโนสศเวสุง ดสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมาลาลติเทวะสัตว์มนุสสาวิสุงนิมาลาลติดังเทวานังสัตตังสุตว่าปารณิมิตรสาวุตตีเทวะสัตว์มนุสสาวิสูงปารณิมิตรสาวุตตีนางเทวานังสัตตังสุตว่าปะมะกายิกาเทวะสัตว์มนุสสาวิสูงไอตัมภะกบวตาปภรณนสียังอิสิปันนิมิขเทายานุตตรรงธรรมจักกังปะวติตังปะวติยังธรรมเนนวะพรหมเนนวะเทเวนวะเมลเนนาวะพรหมนาวะกณน์จิวโรกัสเมินติอิติหะเตนะ คะนนะเตนนาหงุเตนนายาวภาพมาโลกาสัะโธอภูคาชีอายัญจาท่าสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปีสัมปะกัรมปีสัมปาเวทีอัปามานุจะโอราโรอุภาสโสรเกตุระโหสศีอติกรเมวัเทวานังเจวานุภาวังอัตโกภะกวาอุทานังอุทานเนศยัญญาสีวัตะโพโกทันโยัญญาสีวัตะโพโกทันโยติอิติหิตังายะสมโตโกทันยัสัญญาโกทันโยเตวานามังโหสศีติ หมดที่7นะคะพุทธานุสติ อีีวิกว่าร่งสมมาสมตัววิชาจรรยาสมมติพกตัวรกคบดีนะตัวรบริษัทมาจักตจักถะเด็กวโน้านังพุทต้อกวาติมาที่แวดานุสติสว่าาตัวว่าตาทัมดนีดีกวากรกหิปสโกปะระยุกปะจัิทวิญญที่มทีกาสังขานุสติสปฏิปันโนว่าตสาวก็สังโฆอุชุปฏิปันโนบว่าตสาวก็สังโยปฏิปันโนว่าตัวสาวก็สังโฆเมีจิปปิปันโนอบว่าตัวสาวก็สั่งโ kalau nih yon, orang minyak nggak tang bakal sate. Berhisik cinta menipi yang mantang cinta menipi yang mentang ya sang datang guna pesan di sini mata kita ora orang membuatan cemah rasa, dapat memposut tuh nanti pangkal aja bosor, supaya saya dikinci tuh bos, ya aku pesan rasa ini nih barat kantang tadi butuh apa bantu mesi di lapangan sih nana yang menipi cinta yang cara sana yang sepeda nabu sana yang mama, berhisik esok

เบอที่สิบอชินะบงเออบทที่สิบสองชินะบัญชอนค่ะพระยาสันนากะตะพุทธเจตาพระมารงสวาพค์นางจะาจสัจสัพทะรัติบวิ่สุดตัตสัพพตันห้างกะรรา

ชินานาบลสันยุตตาสัตตาปากรรังกตาวัตบิตาทัสสนฉาตาพาหิราชตุปัฏฐวาอเซสาวินาญาเงินตุอนันตชินเตชะสาวาตโตมิสกิเจนะสัตตาสัมโพโตปัญโชเรชินาปัญชชรมะฉามหิวรังตัมะเห็นโตเรสะทาปะเรนตุมาสเพเตมหาปุริสะสัพาอิเชพัมโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัฏบวรมานุภาเวนะชิตาวริสังขวสังขานุภาเวนะชิตันตุไรยสัตมานุภาว่ ปารเตจารามิชินาปันชเรตีบทที่สามพหงมหากาค่ะพาหงสสมบรินีมิตสาวพุธันตังคีเมงิตโครเสนะมารังธานาจิจิดินาจิตวมุนินทตันเตชะสาะวตุเตจยะมังกรานีมาราติเรกามาพิยุสีสัารติโกรัมปานารวะากมะคมทัตทยาคังสันตีสุธันวิีนาจิตวมุนินทตันเตชะสาบะวัตุเตะจะมังกรานีนาราคีรินข้าชาวรางติมาตพูตังราวะาิจกรรสันนิวสุธาโรนันต โอเคตากกรรมติหัสัตสุสารุนันตังทาวันติโยชนะปัทภพุริมาลวันตังอิทิวิสังขตมโนชิตตวามนิโทรตันเตชะสาวะวัตุเตชะยมังกรานีกตวานะกกมุตโตรงอิกก็ครอบเพนิยาจินใจยตุทวจนางชัยนามะเชสันเตนวิสันเตนะสมมวิธีนาชิตตวามนิโทรตันเตชะสาวะวัตุเตชะยมังกรานีสัจจังวิหายามติสัจจกวัตเกตุงวาทาวิโร Bila mana adik anda hutang banyak parti baca di tujuh tu, bapa minta tante saya sapa waktu tu saya mahu orang ni nanti apa nanti baca fangyu kita mahu hitting putih kena itu โขคาหัตถ์ทิ่ผูเชเเคท่สุทธาตหาั้งพามังบิสุชิชุติมิตรที่พราพิธานังยานาคเนตและวิธีนาชิตวามนินทรทตันเตชะสัพพะวตุเตชัยยามังคอรานีเอตาบิผูทัชยามังคระอัตคาทายโยวาจโนทีนัที่เนศรัเตมตันทีอิตวานิเกวิวิธานิจุปัตวาณิหมดค้งสุขังอธิขมยยาน่ารสปัญโยมหากรุณิกอนาทวิิตายสัพพานีนางกุเรตวบารมีสภาปตโตสัมโพธิมตมังเอเตนัสัจวัเธอนาหตุเตชัยยามังคอรังชัยยันโตโพธิ ตโนเอวังตาวังวิชโยหิชยะสุชยมังกเรอปราชิตปารังเกสิเสปธาวิบุกเรอภิเสกแกสาพุทธนังอัคปะตุบมอธิติสูนะนาตั้งสุมังคลังสุภภะตั้งสุพุทธีตั้งสุขโนสุมุตโตใจยูยิททังตามจารีสุตปัทถคีนังกายะกังมังวาจกัรมังปัทถคีนังปัทถกานัง มโนกมังปนิเตปินาปัินี่กตตะวันนันตเตปตินวันตสะมังรางรันตสเทวตาสะพัพทนุเวนสสุติพวันตเตพวันตสมังคารางระขันตสเทวตาสะพัมานุภเวนะสัสุติพวันตูเตพวันตสมังารางรขันตสเวตาสะพัสงาุเวนะสจทสุติพวันตเตบทที่สิบสี่ปฏิทานคาถายาเทวตาสติวิหารวาสินีทุเป้เก้าเตียบรหิกุลเทอยใวันเตุชิตารระเท วิหารมันทเวทที่ราจมัชาน้องปกาจักพี่กบัวสารามิการนปฏิอุปาสกาธามาจัเทสานิมาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาพวันตุเตโชราผู้ชายเยปิจอันทัสับว่าวาสังเสทชาตาอัทธาโวปปาติกา นยานีิการธรรมวรังปฏิจเตสเพปีทุกษากโรวิาสังกยังทาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทุราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัทฐายะจะหิตายาจะอัมเหราขตุสมนัมโพสเพติธรรมจาริโนหุติงสัมปาปุเนยมัธเมอริยปะเวทิเต สัศนานะหุ้นตุศัพท์เพปีปานิโนพุทธาสาเสนธรรมทารังปเวชันตกเรเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสตานางสมิทางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตะรชังนิจังรักขันติปุตตะกลงเอวังรมเมน,นาราชาโนประชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุจโยพุชนคาถาทุกขปตตาจันนิทุกขปยาปตตาจันนิพยังสกปตตาจันนิสกขุนตุสเพเพปปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปัตังปุญญาสัมปทตังสะเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาฐานังท้ทันตุสัตถิยาสีรังอรหันตุสัพพทาปาพ่นาพุทธโตโหนตุคัชันตุเทวตาคาตาสัมเิพุทตาพราปตาปจิกานังจะยังพระรองอรหันตานันจะเตเชนารังคังปันธานิสัพพโสบทที่สิบหกนะคะ สุมางคนคาถาหัวตุสะพังสุมาลคงรังระคันตุสะพเทวตาสะพ้าภูธานุภาเวนะโสติหัวนตูนี้รันตระรังหัวตุสะพังสุมาลคงรังระคันตุสะพเทวตาสะพ้าธรรมานุภาเวนะโสติหุ่นตูนี้รันตระพังสุารังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งกรรมยถาพระตนะไตด้วยการสาธยาบทสวดมาพระสุตรพระปฏิระพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอพุยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาขยายมนรษธรรมะเหล่าน,นี้เมื่ออธุมโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายะอดเศรษฐีเลือยอดเศรษฐีเดือวไมครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบริจงสมเร็จสัติ์ทุกการเทินสาธุสาธุสาธุ